สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับ เป็นวันที่เพลงหน้านางฟ้าหน้าฮ้าน on air นะครับทุกคน โอ้โห เป็นยังไงบ้างครับ 1 ชั่วโมง 100,000 วิว 2 ชั่วโมง 200,000 วิว 3 ชั่วโมง 300,000 วิวนะครับ และในตอนนี้นะฮะ เราจะต้องมาลุ้นอะไรนะครับ <laughs> นี่ครับ ลุ้นนายก <laughs> แล้วก็ลุ้นว่า MV นี้เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนะฮะ จะติดหนึ่งในมาแรงหรือเปล่านะครับ ในวันนี้นะฮะ ต้องฝาก FC ทุกคนนะครับ ช่วยกันติดตามกันด้วยนะครับสำหรับ FC ของช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ถ้าใครเนาะจะติดตามมาตั้งแต่แรกนะครับ มันจะมีแบบการแบบลุ้นยอดวิวแบบเรียลไทม์อะไรประมาณนี้นะครับ ทุกๆเพลงของค่ายลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดนะครับ หรือว่าของสาวน้อยนะครับ ช่องดีเลิศประเสริฐศรีก็จะเกาะติดกระแสเรียลไทม์แบบทุกวินาทีวินาทีวินาทีนะฮะแต่ในครั้งนี้นะครับ ดีเลิศประเสริฐศรีไม่ได้ทำครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับทุกคน โอ้ย จะอธิบายยังไงดีนะฮะ ก็คือนี่ฮะ เห็นข้างหลังผมหรือเปล่า นี่ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูอะไร ต้องใช้คอมพิวเตอร์หนึ่งตัว แล้วก็สองตัวนะครับ แล้วก็นี่เป็นจอมอนิเตอร์อีกจอหนึ่งนะครับ ก็คือรวมๆเลยก็คือต้องใช้ 3 เครื่องนะครับ ในการอัปเดตงาน อัปเดตอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะต้องอัปเดตอะไรบ้าง นี่นะครับทุกคนก็คือผมก็จะอัปเดตนะครับ ก็คือทั้งเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็เพจอุ๋งอิ๋งนะครับ อุ๋งอิ๋งเพจจริงเพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็จะเอาไว้เตรียมสำหรับตัดต่อนะครับเกี่ยวกับเป็นคลิปวิดีโอ ไม่ใช่ MV นะ เป็นคลิป MV เอ้ยคลิปขอบคุณคลิปแบบเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อให้อัปเดตกับสถานการณ์แล้วก็เหมือนกับการโปรโมทไปด้วย แล้วก็คอมพิวเตอร์อีกเครื่องนึงนะครับ ก็เอาไว้ดูยอดวิว แล้วก็ช่วยในเรื่องของงานกราฟิกถ้าเราใช้เครื่องนี้ไม่ทันนะครับ ในการแปลงไฟล์แล้วเราก็จะมาทำเครื่องนี้ต่อ แล้วก็ดูยอดวิวอะไรประมาณนี้หลักๆ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะฮะทุกคนที่ผมก็อัพไปแล้วนะครับ อัพรูปแบบคอมเมนต์อะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทำกราฟิกให้ในเพจนะมันน่าสนใจนะครับ นี่ฮะก็ที่ทุกคนได้เห็นกันนะ หลักๆก็จะทำประมาณนี้ แล้วก็ เนี่ยฮะในเพจสาวน้อยทุกคนก็จะเห็นกันนะครับ ที่ผมได้ทำมานะฮะแล้วก็จะทำในเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆนะฮะแปดนางฟ้าหน้าฮ้านอะไรประมาณนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ติดตามในเพจกันนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้กับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านของเรานี่นะฮะรูปสวยไหมครับทุกคน มันมีรูปเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ คือรูปส่วนใหญ่เนาะที่ผมถ่ายมาก็จะถ่ายที่งานวันปิดวงนะครับ ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ในช่วงที่ถ่ายทำ MV นะครับ ผมก็ได้ขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายทำก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานป่าช่วยพาม่วนเนาะที่ได้ให้ผมใช้กล้องถ่ายรูปนะครับจำนวน 2 ตัวเลย 2 กล้องนะครับ ซึ่งกล้องแต่ละตัวนั้นก็ราคาแพงมากเลยนะครับ ก็ได้ไปถ่ายในงานปิดวง แล้วก็ได้นำรูปนะครับของในที่ผมถ่ายนะครับ มาลงเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วก็เพจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพจจริงเพจเดียวด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าใครเป็น FC ของสาวน้อยนะครับ หรือว่าเป็น FC ของป๋าช่วยนะครับ ก็จะรู้กันว่าสาวน้อยกับป๋าช่วยนะครับ เป็นคู่บุญคู่สร้างนะครับ ในการทำทัวร์คอนเสิร์ตกทมกันมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นของทายาทป๋าช่วยนะครับ ก็คือหลายๆ คนก็รู้นะว่าป๋าช่วยกับป๋าช่วยพาม่วนแล้วก็เจ๊หลีพาเพลินนะครับ ก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นทายาทในการดำเนินกิจการต่อ แล้วก็ในฤดูกาลหน้าก็จะมีอะไรที่พิเศษพิเศษในการ on tour กทมให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ ก็เนี่ยนะฮะรูปที่ผมถ่ายทั้งหมดนะฮะทุกคนอาจจะไม่เห็นเนาะผมค่อยๆเอาออกมานะฮะค่อยๆออกมาก็คือค่อยๆนำเสนอไปเรื่อยๆนะฮะให้คนทุกคนตื่นเต้นไปนะฮะนี่นะไม่อยากให้ดูหมดเนาะทั้งเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับ หลายๆ มุมมองต่างๆนะครับ นี่นะฮะสวยไหมเอ่ยนะ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ นี่ให้ดูรูปก่อนนะ <laughs> ให้เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มวันนี้คนสวยของเรานะ คือตอนที่ถ่าย MV นะครับ ผมก็ได้มีแค่โอกาสไปถ่ายรูปแค่บนเวทีแค่นั้น ที่นั้นที่เดียวเลยนะครับ ในส่วนของที่อื่นๆเนี่ย ใน location อื่นๆเนี่ย ผมไม่ได้ไปถ่ายเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่งอาจจะยุ่งด้วยในเรื่องของการทำงานในวันปิดวงนะครับ ซึ่งผมก็เก็บภาพบรรยากาศทั้งมุมสูง มุมต่ำมุมอะไรประมาณเนี้ยหลายๆมุมแล้วก็พยายามจะนำเสนอให้อัปเดตกับสถานการณ์เรื่อยๆนะครับ นี่นะฮะที่อยากจะฝากทุกคนกันว่า ในรอบนี้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ ไม่ได้ทำวิดีโอ อะไรนะรีวิดีโอ real time view ยอดวิวของนางฟ้าหน้าฮ้านก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะครับ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ นี่นะฮะเหตุผลหลักก็วันนี้ก็จะนั่งอยู่ทำกราฟิกกันยาวๆนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นี่นะครับฝากด้วยแล้วก็นี่แปดนางฟ้าหน้าฮ้าน อุ๊ย ไม่อยากบอกว่าจะทำอะไร <laughs> นี่แหละครับก็คืออยากจะบอกทุกคนว่าเนาะคือผมเนี่ยก็คือมีความตั้งใจมากๆนะครับ ในการที่จะพัฒนานะครับผลงานด้านโซเชียลให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ พยายามคิดอะไรใหม่ ๆ ให้กับบอสโจตลอดนะครับ ก็หวังว่าทุกคนนะฮะจะเป็นกำลังใจนะครับ ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ช่วยคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์เกี่ยวกับการทำงานกราฟิกนะครับ ว่าอยากให้เราทำอะไรแบบไหนนะครับ เพราะว่าในฤดูกาลหน้าเนี่ย ผมก็จะทำให้มันดีที่สุดเนาะแล้วก็มีอะไรใหม่ ๆ ให้ทุกคนได้ติดตามกันนะครับ อยู่ที่ว่าหลายๆคนนะครับจะชื่นชอบผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมก็ต้องขอฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันออดิชั่นของนักร้องหน้าใหม่นะครับ เวทีไต่ดาวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้กับศิลปินหน้าใหม่ด้วยนะครับ ว่าใครจะได้เป็นผู้ถูกคัดเลือกนะครับ ในการที่จะมาเป็นแก๊งปลาลูกคอกนะครับเวอร์ชั่น2นะเดี๋ยวอาจจะมีชื่อมาอีกนะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าถ้าใครได้รับคัดเลือกในครั้งนี้นะครับ ก็จะได้มีโอกาสเดินทางร่วมเดินทางมินิคอนเสิร์ตเพื่อทดลองการเป็นนักร้องในเวทีในงานมินิคอนเสิร์ตนะฮะฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณสักบ่าย 3ก็จะมีการถ่ายทอดสดนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านด้วยนะครับแป๊บนึงนะ เพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับ ฝากทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆนะครับ เพื่อให้เพลงนี้ติดหนึ่งในมาแรงนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจ เป็นกำลังใจให้กับช่องดีเลิศประเสริฐศรีนะครับ เดี๋ยวอีกสักคลิปหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมา react นะครับ มาพูดถึงการทำ MV ว่าในมุมมองของดีเลิศประเสริฐศรีนั้นรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับ ก็ฝากทุกคนติดตามถ้ามีอะไรที่ผิดพลาดต้องขอกราบประทานอภัยด้วยนะจ๊ะ สวัสดีครับ